นะครับและต่อไปนะครับผ่านไปแล้วในส่วนของวัดฉลกศิลารามนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้พบกับวัดบ้านใหม่พัฒนานะครับซึ่งวัดบ้านใหม่พัฒนาก็อยู่ที่ตำบลวัดประดู่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองตอนนี้มาแล้วนะครับ
นะครับในปีนี้เราระบำล่มนะครับเป็นระบำเฉลิมพระเกียรตินะครับที่ทางคณะกรรมการวัดบ้านใหม่นะครับได้คิด
เดี๋ยวถ้าไปแล้วโทรบอกเขาจะได้ตัดภาพไปที่
โชว์ขึ้นมานะครับเพื่อ
ไปด้วย
ให้พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับชมกันครับ
ก็เริ่ม
ความสวยงามนะครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับช่วงคืนเที่ยงคืนเกือบเที่ยงคืนนะครับ ขับรถกลับจากไปเยี่ยมชมทุ่งก็เห็น พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านร้านรวงต่างๆบรรยากาศคึกคักมากครับ
ครับผมนี่คือในส่วนของขบวนจากวัดบ้านใหม่พัฒนานะครับ ก็จะมาในส่วนของสาวงามนะครับของเราในวันนี้นะครับก็จะสวมใส่ผ้าไทยสีม่วงนะครับ แล้วก็มีร่มบ่อสร้างนะครับวันนี้
ฮัลโหล ครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปยังรถพนมพระทุกวัดนะครับ ท่านสามารถตั้งขบวนมาได้นะครับแต่เมื่อถึง จุดด้านหน้าสำนักงานทนายความพดุงเกียรตินะครับทุกวัดจะต้องเป็นเรียงหนึ่งนะครับ แถวคู่นะครับท่านสามารถตั้งแถวมาได้นะครับแต่ว่าเมื่อเลยเกาะกลางตรงนี้นะครับทางข้ามม้าลายก็ต้องเรียงหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามของขบวนนะครับท่านอย่าซ้อนกันจนไปถึงสี่แยกสวนเพชรนะครับเรียนด้วยความเคารพนะครับ ซึ่งหลังจากรถ พนมพระนะครับเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณจากวัดบ้านใหม่พัฒนาแล้วนะครับก็จะเป็น เรือรางวัลถ้วยพระราชทานนะครับปี 2562 นะครับจากวัดแหลมทองนะครับขณะนี้มีเจ้าหน้าที่คณะกรรมการนะครับแต่งกายด้วยชุดบอลขาวนะครับ
นะครับนี่คือในส่วนของ ขบวนนะครับเรือพนมพระจากวัดบ้านใหม่พัฒนานะครับ
ถวายพระเกียรตินะครับในการอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับของ
สาวสวยของเรานะครับเป็นสาวสวยที่มาแมสสีม่วงเลยนะฮะ
สมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับอยู่บนรถซึ่งประดับ
แมสสีม่วงแล้วก็มีร่มบ่อสร้างด้วย ดีเจเดียคงจะต้องแบบว่าไปพึ่ง
ช่วย
ความสวยงามสมพระเกียรตินะครับ
ใบบุญของร่มบ่อสร้างเขาแล้วนะฮะตอนนี้
ที่สบายครับเป็นวัดเดียวเลยครับที่ได้ถ้วยพระราชทานถึง 2ใบนะครับในทั้งการชนะเลิศนะครับในของรถเรือพนมพระทางน้ำและก็รถพนมพระทางบกนะครับของวัดแหลมทองนะครับโดย
เริ่มมีแดด เริ่มมีแดดนะครับคุณผู้ชมครับ นะฮะแต่ว่าบรรยากาศยังดีอยู่นะครับไม่ร้อนมากจนเกินไปนะฮะ มาในชุดของสี ม่วงๆนะครับแล้วก็มีแมสสีม่วงสวยมากๆเลยทีเดียวแล้วก็มีร่มบ่อสร้างสีเหลือง
เพื่อนผมครับ วัชราธรรามสุวรรณนะครับเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์ออกแบบโดยร่วมกับพี่น้องชาวตำบลแหลมทองนะครับในการออกแบบ
นะครับ สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีสาวงามของเรานะครับวันนี้ นะฮะสวยงามมากๆเลยทีเดียว
ในการจัดสร้างวัดพนมพระลำนี้ครับครูแก้มครับประวัติวัดแหลมทองกันยังไงครับ
นะฮะ ปีนี้ปกติแล้วสาวงามคนนี้บอกเลยนะครับเขาจะรำอยู่หน้าขบวน อันนี้จะเป็นในส่วนของ กลองยาวนะครับ กลองยาวจากวัดบ้านใหม่พัฒนานะครับคุณผู้ชมครับ
ปัจจุบันพระครูพิพัฒน์จันโทภาสนะคะ
แน่นอนนะครับในทุกๆปีนะครับคุณผู้ชมครับ
ชื่อเดิมนะคะวัดแคนบางมอนโตชาวบ้านเรียกท่าน
เราจะต้องมีในส่วนของกลองยาวแบบนี้แหละครับเพื่อที่จะให้จังหวะแล้วก็สร้างความสนุกสนานให้เกิดขึ้นนะครับในส่วนของการแห่
วัดแหลมทองมีชื่อเสียงในการรักษาควบคุมด้วยยาสมุนไพรและพระพุทธมนต์วัตถุมงคลเป็นที่นิยมด้านแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
รถขบวนนำ รถในส่วนของเรือพระนะฮะในทุกๆปีนะครับ
ได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านตำบลคลองฉนากศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่
และในตอนนี้เสียงก็จะมีความคึกคักมากๆเลยทีเดียวดีเจเดียก็จะต้องใช้เสียงในการพูดเพื่อที่จะแข่งกับ
4 บริษัทแพรวาวิศวการจำกัดค่ะ
เสียงดนตรีนะฮะสร้างความสนุกสนานมากๆเลยทีเดียวครับแล้วด้านหลังของเราตอนนี้นะครับ
งบประมาณในการจัดทำเรือพนมพระ 756,000 บาท รางวัลที่เคยได้รับนะคะก็อย่างที่น้องได้กล่าวไปแล้วนะคะ
ก็จะเป็นในส่วนของการลากพระนะฮะเรือพนมพระจากวัดบ้านใหม่พัฒนา
ปี 2562ค่ะรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะเป็นเรือพนมพระทางบกขนาดใหญ่
ซึ่งในส่วนของวัดบ้านใหม่พัฒนานะครับก็ จะ ลากพระในเรือนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ เรือนารายณ์ทรงสุบรรณก็ถือว่าเป็นพระที่เป็นเรือพระที่สง่างามมากๆเลยทีเดียว
แล้วก็เป็นรางวัล ในปี 2558นะคะก็ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานอีกหนึ่งครั้งนะคะซึ่งเป็นวัดเดียวนะคะที่ได้รับถ้วยรางวัลถ้วยพระราชทาน2 ปีซ้อนเลย
นะครับ และนี่คือในส่วนของการ ลากพระนะครับ ของสาวงามของเรานะครับในวันนี้นะฮะ วันนี้ก็ในส่วนของ New Normal นะครับทุกคนก็สวมใส่หน้ากากอนามัย
ใช่ครับทางบกและทางน้ำนะครับ
ค่ะ
นะครับ
เป็นวัดเดียวนะครับของ
สีม่วงสวยสดใสนะครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่จัดส่งรถพนมพระนะครับทั้งทางบกและทางน้ำที่ได้รับรางวัลพระราชทานนะครับถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดของพี่น้องชาวตำบลคลองฉนากชาววัดแหลมทองนะครับที่ได้
นะครับด้านหลังคือความสวยงามและความสง่างามนะครับ ในส่วนของขบวนเรือพนมพระนะครับจากวัดบ้านใหม่พัฒนาจะเป็นเรือ
อดีตถ้วยพระราชทานถึง 2ใบซ้อนเลยครับ
ซึ่งเรือ
นารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ
เป็นเรือพนมพระขนาดใหญ่นะคะมีความยาว 20 เมตรกว้าง
พระที่ตั้งบนบุษบกจะเป็นพระปางอุ้มบาท
2.8 เมตรสูง 6 เมตรค่ะตัวเรือทำด้วยไม้นำมาฉลุลวดลายซ้อนกันเป็นหลักผสมผสานด้วยวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นอย่างเช่นเสื่อกระจูดใบจากก้านจากก้านมะพร้าวกะลามะพร้าวเชือกผักตบชวาเชือกป่านใบลาน
เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะครับพระครูสังฆรักษ์อำนาจสุมโนนะครับ ชื่อพระเกจิหลวงพ่อ พระสุตธรรมวาทีอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ
ส่วนหน้าค่ะเป็นพญาคชนาคาออกสีเจ็ดเศียรถือดอกบัวถวายเป็นพุทธบูชา
มีชื่อเสียงด้านเป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานนะครับได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลวัดประดู่
ประยุกต์มาจากพญานาคซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์
และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่
ถัดมาเป็นพญาครุฑอัญเชิญใต้ยอดพระเศียรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ซึ่งมีรัศมีแผ่ไปทุกทิศทุกทางค่ะสื่อถึงพระบารมีที่ปกเกล้าชาวไทยเฟื่องฟูไปทั่วทุกสารทิศ
46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยครับ นี่คือในส่วนของ เรือนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ
ส่วนกลางเป็นพนมพระหรือบุษบกย่อมุมไม้
จากวัดบ้านใหม่พัฒนา
12 ที่สร้างขึ้นตามรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยประดิษฐานพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรค่ะ
และในส่วนของเรือนารายณ์ทรงสุบรรณนะครับ รางวัลที่เคยได้รับมีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศประเภทก
ส่วนด้านหลังเป็นเจดีย์จุฬามณีและช้างเอราวัณประดับควบคุมสามเหลี่ยมหรือคูหาสามตามชื่อเทพของจีนใต้
และได้รับถ้วยพระราชทานประจำปี 2549 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่
อันเป็นเครื่องหมายว่าเทวดาได้มาบูชาเจดีย์จุฬามณีสยามชั้นดาวดึงส์ค่ะ
2 แล้วก็เป็นเรือพนมพระโชว์ของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ได้รับรางวัลชมเชยขบวนแห่เรือพนมพระทางบกขนาดเล็กนะครับ
นี่ก็เป็นประวัตินะคะของวัดแหลมทองนะคะและเรือพนมพระในปีนี้ค่ะ
ครับสำหรับรถพนมพระของวัดแหลมทองนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับก็เชิญ เคลื่อนขบวนได้เลยนะครับอย่าให้ทิ้งห่างมากจนเกินไปนะครับ
นะครับนี่คือในส่วนของเรือพนมพระนะครับที่บอกเลยว่ามีความสง่างามมากๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆเลยแล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวจะได้เจอกับสำนักสงฆ์นะครับ
สำหรับรถเกียรติยศนะครับอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับ ซึ่งมีท่านปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลคลองฉนากนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ
จันทารามนะฮะ
นะครับและมีท่านผู้ใหญ่โค้
ก็จะเป็นในส่วนของอีก
นะครับ
หนึ่งวัดนะครับที่มีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวแล้วก็มี
อยู่บนรถด้วย นะครับ สวัสดีครับ นะครับวันนี้เป็น
การร่วม